ก็จะต้องมีการตัดเป็นค่าใช้จ่ายในทันทีนะคะสี่เอ่อสามค่ะนะคะนับเลขไม่ค่อยได้แล้วนะคะสามนะคะก็คือจะต้องมีการบันทึกนะคะตัว deferred tax asset หรือว่า deferred tax liability ซึ่งเกี่ยวข้องกับการรับรู้สินทรัพย์และหนี้สินเข้ามานะคะอันนี้ก็คือเป็นเงื่อนของเอ่อตัว ไอ เอส เบอร์สิบเก้า เอ่อไม่ใช่สิบเก้า สิบสองค่ะ นะคะและสุดท้ายนะคะผลต่างนะคะระหว่างส่วนได้เสียหรือผลตอบแทนที่โอนให้นะคะกับไอ้ตัวมูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์สุทธิส่วนที่ซื้อมานั้นเนี่ยขอให้บันทึกเป็นสินทรัพย์แยกต่างหากแล้วอนุญาตให้เรียกว่าค่าความนิยมนะคะงั้นเนี่ยเวลาที่เราบอกว่า apply ใช้นะคะเงื่อนไขของ ไอ เอฟ อาร์ เอส เบอร์สามเนี่ยนะคะมันมาเต็มรูปแบบแบบนี้เลยนะคะทีนี้เนี่ยคำถามของเขาก็คือว่านะคะเราเห็นด้วยหรือไม่นะคะเราเห็นด้วยหรือไม่เพราะณปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะไม่อนุญาตให้บันทึกค่าความนิยมนะคะงั้นถ้าจ่ายเกินปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอาต้นทุนไปกระจายนะคะงั้นเขาก็ถามกลับมาที่ประเทศไทยแล้วก็หลายๆประเทศนะคะจริงๆคือถามทุกประเทศนะคะผู้มีส่วนได้เสียทั้งหมดว่าเห็นด้วยหรือไม่กับการเพิ่มข้อกำหนดตรงนี้เข้าไปนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะเขาก็ถามว่าควรจะต้องมีการบังคับใช้ย้อนหลังหรือไม่นะคะหรือว่าบังคับใช้ทันทีเป็นต้นไปก็คือมองไปข้างหน้าเฉยๆนะคะตอนนี้เนี่ยนะคะ ตัว comment letter เนี่ยจริงๆกลับแล้วบางส่วนส่งถึง ไอ เอ เอส บี นะคะเล่างี้นะคะว่าคำถามที่ ไอ เอ เอส บี ถามเราเนี่ยนะคะก็คือว่า เห็นด้วยไหม ว่าถ้าหากมีการซื้อส่วนได้เสียนะคะในกิจการที่ มีการซื้อส่วนได้เสียในการดำเนินงานที่ควบคุมร่วมกันที่เข้าเงื่อนของคำว่าธุรกิจแล้วมีการจ่ายแพงหรือถูกนะคะกว่าไอ้ตัวมูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์สุทธิเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่ว่าควรอนุญาตให้บันทึกค่าความนิยมควรอนุญาตให้บันทึกตัวกำไรจากการต่อรองราคาซื้อนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะของ comment letter ที่กลับมาไม่ว่าจะจาก Big โฟร์ นะคะไม่ว่าจะจากทางสภาวิชาชีพบัญชีของญี่ปุ่นเองหรือทางยุโรปเองเนี่ยนะคะบอกว่าเห็นด้วย นะคะที่จะอนุญาตให้ให้ทำเรื่องนี้ได้เพราะว่าเขาเห็นว่าข้อกำหนดตาม ไอ เอฟ อาร์ เอส เบอร์สามนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเรียกว่าครบถ้วนแล้วนะคะแต่ปัญหาตรงนี้ นะคะที่ทุกคนพูดตรงกันเลยก็คือว่าณขณะนี้เนี่ย ไอ เอฟ อาร์ เอส เบอร์สามเนี่ยนะคะพูดไม่ชัดว่าอะไรเรียกธุรกิจอะไรไม่เรียกธุรกิจซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้เวลาที่นำมาปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดปัญหาค่อนข้างมากว่า สมมุติว่าเราไปซื้อส่วนได้เสียมาเนี่ยนะคะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าอย่างนี้เรียกคำว่าธุรกิจแล้วอย่างเงี้ยยังไม่เรียกคือมันก็จะมีเหมือนเส้นบางๆตรงนี้ค่ะที่ต้องใช้ judgment ค่อนข้างมากแล้วมาตรฐานการบัญชีณขณะนี้นะคะยังไม่มีฉบับใดไหนเลยที่พูดชัดๆเรื่องนี้นะคะในส่วนของ ไอ เอฟ อาร์ เอส เบอร์สามเองนั้นเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยก็แค่อยู่ใน ภาคผนวกด้วยซ้ำนะคะแล้วก็มีย่อหน้าเฉพาะที่ที่ตัดตอนมาให้ดูเนี่ยแหละค่ะซึ่งหลายคนก็จะบอกว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยเรียกหรือเปล่าว่าเป็นธุรกิจนะคะงั้นตรงนี้เนี่ยถ้าพูดถึงตามหลักการเนี่ยนะคะผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างจะเห็นด้วยแต่ว่าเห็นว่าในเรื่องของคำนิยามที่เกี่ยวข้องกับคำว่าธุรกิจนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสับสนนะคะแล้วก็ซับซ้อนในการที่จะฟันธงว่าใช่หรือไม่ใช่ค่ะฉบับนี้ถือว่าโอเค
จบจบเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เหนื่อยไหมฮะ
ไม่เอายังยังไม่เหนื่อย
อย่างที่ผมพูดนะครับ วันนี้เขาไม่ได้เป็นกรองแก้วนะครับเขาเป็นมาลาตีนะ เหนื่อยไหมเธอเธอหายใจมั้งว่าเมื่อกี้
<laughs> นิดหน่อย
นั่นนะอันนี้เขาเรียกว่าน้ำกินได้นะ กินได้ เหนื่อยเดี๋ยวว่าเธอหายใจก่อนนะเดี๋ยวพี่สรุปนิดนึงก่อนงั้น
ได้ค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวหนูตอบพี่มาแล้วกันว่าสรุปถ้าเกิดพี่ไปซื้อไปได้ส่วนได้เสียของ joint operation มา
อืม
ถ้าเกิดกรณีแรกพี่ไปซื้อมาแต่พี่ซื้อเป็นสินทรัพย์เป็นรายชิ้น ไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมอันนั้นไม่ใช่ปัญหาอะไรก็บันทึกมาสินทรัพย์เป็นชิ้นๆเลย
ไม่ใช่ปัญหาค่ะ
จบแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่พี่ไปซื้อ
อืม คือคือถ้าซื้อสินทรัพย์มาหรือกลุ่มของสินทรัพย์ก็สุดแล้วแต่เนี่ยนะคะเราก็ต้องบันทึกสินทรัพย์ตามเงื่อนของ
อ่ะ อืม อืม
การรับรู้สินทรัพย์ในมาตรฐานที่เกี่ยวข้องเช่นว่าซื้อโรงงานนี้ค่ะก็ต้องไปดูฉบับที่เป็นที่ดินอาคารอุปกรณ์นะคะฉะนั้นต้นทุนทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการได้มาซึ่งที่ดินอาคารอุปกรณ์ก็บันทึกเป็นส่วนหนึ่งของราคาทุนนะคะของที่ดินอาคารอุปกรณ์นะมันจะไม่มีทางมีค่าความนิยมนึกภาพออกไหมคะไม่มีทางมีเลยนะคะ
แต่ละฉบับ ที่เกี่ยวข้องอ่า อืม แต่ถ้าเกิดเคสที่สองเราไปซื้อดันไปซื้อสิ่งที่เรียกว่า business ซึ่งเป็นประกอบไปด้วยตัว input process output ขึ้นมาล่ะทำไงครับ
อืม
ก็จะต้องมาเข้าฉบับนี้อ่า
อันนี้เนี่ยเขาอนุญาตให้นะคะ ทำเสมือนหนึ่งเราซื้อบริษัทย่อยเลยค่ะนะคะทำเสมือนหนึ่งอย่างนั้นเลยก็คือดูมูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์สุทธิส่วนที่เราซื้อเนี่ยเปรียบเทียบกับเงินที่เราจ่ายหรือสิ่งตอบแทนที่โอนให้นะคะถ้าหากมีส่วนต่างปุ๊บเนี่ยอนุญาตนะคะให้บันทึกส่วนต่างนั้นเนี่ยเป็นค่าความนิยมได้
ครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ยังมีปัญหากับคำว่า business
อืม
ว่าเบอร์สามเขากำหนดยังไม่ค่อยชัดเจน
อืม
นะครับอ่ะ
ถ้าสมมุติอย่างเงี้ยค่ะเราเราไปซื้อโรงงานมาอย่างนี้นะคะซื้อโรงงานมาเนี่ย ถ้าสมมุติบอกว่าเป็นโรงงานเฉยๆคือยังไม่มี operation เลยอย่างเงี้ยมันชัดแต่ถ้าสมมุติบอกว่าเออมันมี โรงงานนะแต่ว่าไล่พนักงานออกหมดแล้ว หมายถึงว่าคนคนที่เป็นเจ้าของเดิมไล่พนักงานออกหมดแล้ว เอ่อแต่ยังมีเอ่อเหมือนพนักงานบางส่วนหรือระบบบางส่วนเนี่ยจริงๆคือถ้าจ้างพนักงานมาใหม่ปุ๊บก็ทำดำเนินการได้เลยอย่างเงี้ยถือว่าเข้าเงื่อนไหมคำว่าธุรกิจ
นั่นคือประเด็นที่ต้องมานั่งตีความกันนะครับเอาเป็นว่า
อืม ค่ะ
อี ดี ฉบับแรกก็จบนะครับต่อไปครับฉบับที่สองครับอาจารย์ครับ
อืมฉบับที่สองนะคะจริงๆเนี่ยเรื่องนี้เมื่อกี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับตอนซื้อเข้า นะคะสองฉบับเนี่ยจะเหมือนคนละฝั่งกันนะคะนะคะเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าเราซื้อส่วนได้เสียเข้ามานะเรามีสิทธิ์ที่จะบันทึกค่าความนิยมหรือไม่เราจะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของ ไอ เอฟ อาร์ เอส เบอร์สามหรือไม่นะคะอันนั้นคือประเด็นของฉบับที่หนึ่งนะคะ ฉบับที่สองตรงนี้นะคะก็จะบอกว่าถ้าหากเราขาย นะคะ นะตัวสินทรัพย์ ให้กับบริษัทร่วมหรือบริษัทย่อยของเราเนี่ยจะทำอย่างไร แต่ประเด็นที่เขาตั้งเป็นประเด็นปัญหาก็คือว่าแทนที่จะขายสินทรัพย์ธรรมดาเนี่ยสมมุติว่าเราขายบริษัทย่อยของเราให้กับบริษัทร่วมของเรา หรือขายให้บริษัทย่อยของเราให้กับการร่วมค้าของเรานะคะแบบนี้เราสามารถบันทึกกำไรได้เท่าไหร่นะคะประเด็นคือตรงนี้อ่ะงี้ต้องนึกภาพงี้ก่อนนะคะต้องนึกภาพก่อนสมมุติเราเป็นบริษัทกอไก่ นะคะเรามีบริษัทย่อยขอไข่ นะสถานการณ์นะคะสมมุติเราเป็นบริษัทกอไก่นะเราเป็นบริษัทใหญ่นะคะเรามีบริษัทย่อยขอไข่อยู่ นะคะนอกจากเรามีบริษัทย่อยขอไข่แล้วเนี่ยเราก็มีบริษัทร่วมคอควาย นะคะสมมุติอย่างนี้นะคะสมมุติเรามี เครือข่ายแบบนี้นะคะโครงโครงสร้างแบบนี้ปรากฏว่าเราเอาบริษัทขอไข่ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของเรานะเนี่ยขายให้กับนะบริษัทร่วมคอควาย นี่ประเด็นก็คือว่าอย่างนี้เนี่ย สามารถบันทึกกำไรขาดทุนได้เท่าไหร่จะบันทึกกำไรขาดทุนได้เต็มจำนวนหรือไม่หรือว่าจะบันทึกได้ตามส่วนได้เสียที่เรามีนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะมันก็จะมีความลักลั่นกันอยู่ในระหว่างมาตรฐานสองฉบับนะคะ อ่ะ งั้นก็ต้องเล่าอย่างนี้ค่ะว่าไอ้ตัว exposure draft ตัวนี้นะคะจะไปแก้ไขนะคะ เรื่องราวที่มันยังมีความลักลั่นอยู่นะคะในมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดทำงบการเงินรวมก็คือ ไอ เอฟ อาร์ เอส เบอร์สิบแล้วก็มาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับตัวเงินลงทุนในบริษัทร่วมและ การร่วมค้านะคะก็คือฉบับที่ยี่สิบแปดนะคะ ตัวนี้นะคะเล่าเล่านิดนึงนะคะจริงๆก็คล้ายๆกับเมื่อกี้ดูตรงนี้เลยก็ได้นะคะว่าตรงนี้เนี่ยนะคะเราจะปรับนะคะ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับนะ ไอ เอ เอส เบอร์ยี่สิบแปดแล้วก็ ไอ เอฟ อาร์ เอส เบอร์สิบนะคะงั้นจะเกี่ยวข้องกับสองฉบับค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นการเล่าให้ฟังนะคะว่ามีการฉีกเรื่องนะคะแล้วก็แบ่งฉบับใหม่นะคะในปี สองพันสิบเอ็ด นะคะก็คือว่าแต่เดิมเนี่ยนะคะ ตัวงบการเงินรวมและงบการเงินเฉพาะกิจการนั้นเนี่ยอยู่ในฉบับเดียวกันนะคะแต่ไอ้ตัวงบการเงินเฉพาะกิจการนั้นเนี่ยเอ่ยถึงแค่ประมาณสักหนึ่งย่อหน้าหรือสองย่อหน้าเท่านั้นเองนะคะซึ่งก็เกิดปัญหาในทางปฏิบัติเช่นเดียวกันว่ารายละเอียดนั้นเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะนะคะเขาก็เลยบอกว่างั้นแยกมาเป็นคนละส่วนกันเลยนะคะว่าเป็นข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องกับตัวงบการเงินรวมนะคะก็เป็นฉบับ ไอ เอฟ อาร์ เอส เบอร์สิบแล้วก็ข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องกับตัวงบการเงินเฉพาะกิจการนั้นเนี่ยนะคะก็จะเป็น ไอ เอส เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะคะแยกส่วนกันเลยนะคะแล้วก็จะมีการพูดในเรื่องของรายละเอียดในส่วนที่เกี่ยวข้องกับงบการเงินเฉพาะกิจการนั้นเนี่ยมากขึ้นนะคะ ใน ส่วนของการขายส่วนได้เสียออกไปเนี่ยนะตรงนี้ตัดท่อนตัดตอนมาให้ดูนะคะว่าเมื่อไรก็ตามที่เราสูญเสียอำนาจในการควบคุมนะคะในบริษัทย่อยนะคะเราจะต้องมีการดำเนินการนะคะหลายเรื่องทีเดียวนะคะคือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงส่วนได้เสียที่เรามีในบริษัทย่อยของเรานั้นเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆก็คือการเปลี่ยนแปลงส่วนได้เสียที่ทำให้เกิดการสูญเสียอำนาจในการควบคุมในบริษัทย่อยกับการเปลี่ยนแปลงในส่วนที่ไม่ได้ทำให้มีการสูญเสียอำนาจในการควบคุมซึ่งจะทำ ปฏิบัติในทางบัญชีนั้นเนี่ยแตกต่างกันนะคะท่อนบนเนี่ยนะคะที่ที่ตัดตอนมาย่อหน้าที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามและยี่สิบสี่นั้นเนี่ยบอกว่า เมื่อไรก็ตามที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะส่วนได้เสียในบริษัทย่อยแต่ไม่ได้ทำให้บริษัทใหญ่นั้นเนี่ยสูญเสียอำนาจในการควบคุมไปเขาให้ถือว่าเป็นรายการในส่วนของเจ้าของก็ถือถือว่าเป็น equity transaction งั้นรายการปรับยอดต่างๆนั้นเนี่ยจะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะแต่จะไม่มีการบันทึกกำไรหรือขาดทุนนะคะเพราะว่าตราบใดที่เรายังคงมีอำนาจในการควบคุมในบริษัทย่อยอยู่นั้นเนี่ยนะคะเขาจะถือว่าไม่มีกำไรไม่มีขาดทุนเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงส่วนได้เสียนะคะแต่ถ้าหากว่าการเปลี่ยนแปลงส่วนได้เสียนั้นเนี่ยทำให้เกิดการสูญเสียอำนาจในการควบคุมเมื่อไรนะคะจะต้องมีเรื่องราวที่ต้องดำเนินการค่อนข้างมากค่ะนะคะอันนี้ก็คือย่อหน้าที่ยี่สิบห้านะคะหนึ่งก็คือจะต้องมีการตัดตัวสินทรัพย์และหนี้สินของบริษัทย่อยนั้นเนี่ยออกไปนะคะแล้วก็ความจำเป็นในเรื่องของการจัดทำงบการเงินรวมนั้นเนี่ยก็จะหมดไปนะคะงั้นต้อง derecognize ตัวสินทรัพย์หนี้สินออกทั้งหมดนะคะรวมถึงไอ้ตัว เอ็น ซี ไอ ด้วยเพราะว่าความเกี่ยวข้องก็จะหมดไปนะคะ สองนั้นเนี่ยนะคะถ้าหากเรามีส่วนได้เสียที่คงเหลืออยู่ นะคือเราขายบริษัทย่อยออกไปแต่ว่าขายไม่หมดขายส่วนได้เสียออกไปไม่หมดเนี่ยนะคะถึงแม้จะสูญเสียอำนาจในการควบคุมไปแต่ว่าเรายังมีส่วนได้เสียคงเหลืออยู่นะคะข้อกำหนดของมาตรฐานตรงนี้ก็บอกว่าจะต้องมีการตีนะคะไอ้มูลค่าใหม่นะคะของไอ้ตัวส่วนได้เสียที่คงเหลือด้วยมูลค่ายุติธรรมณวันที่สูญเสียอำนาจในการควบคุมนั้นไปงั้นแล้วเนี่ยนะตรงนี้เนี่ยจะทำให้เกิดกำไรขาดทุนขึ้นตัวหนึ่งนะคะก็คือตัวกำไรขาดทุนจากการตีราคานะคะใหม่นะคะก็เป็นตัว remeasurement gain or loss นะคะคือการวัดมูลค่าใหม่นั่นเองนะคะตัวที่สามนะคะเขาก็บอกว่าจะต้องมีการบันทึกกำไรขาดทุนที่เกิดขึ้นจากการสูญเสียอำนาจในการควบคุมในบริษัทย่อยเนี่ยด้วยนะคะคำว่ากำไรขาดทุนตรงนี้นะคะจริงๆแล้วรวมหลายตัวนะคะรวมถึงตัวกำไรขาดทุนจากการขายนะคะเงินลงทุนกำไรขาดทุนจากการวัดมูลค่าใหม่เมื่อกี้ที่พูดถึงนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือกำไรขาดทุนที่เกิดขึ้นอ่ะอยู่ไหนวะ <laughs> เดี๋ยวนะนะคะกำไรขาดทุนที่เกิดขึ้นจากการจัดประเภทรายการ โอ ซี ไอ ใหม่นะคะงั้นมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือว่าถ้าหากว่ามีการรับรู้รายการกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่นของบริษัทย่อยมาก่อนหน้านี้นะคะจะต้องมีการจัดประเภทรายการตัว โอ ซี ไอ ตรงนี้ใหม่นะคะแล้วก็อาจจะทำให้เกิดกำไรหรือขาดทุนเนี่ยซึ่งจะส่งผลกระทบต่อกำไรขาดทุนหรือว่ากำไรสะสมก็สุดแล้วแต่กรณีนะคะอันนี้ก็คือตัวการสูญเสียอำนาจในการควบคุมของบริษัทย่อยไป นะคะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับไอ้ตัวมาตรฐานฉบับที่ยี่สิบแปดเนี่ยนะคะแต่เดิมนั้นเนี่ยบริษัทร่วมเนี่ยก็จะอยู่ยี่สิบแปด การร่วมค้าก็จะอยู่สามสิบเอ็ดตอนนี้เนี่ยนะคะตัวทั้งบริษัทร่วมและการร่วมค้ารวมกันแล้วอยู่ในฉบับที่ยี่สิบแปดนะคะฉบับที่ยี่สิบแปดบอกอย่างนี้ค่ะว่าเมื่อไรก็ตามที่เราสูญเสียการมีอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญออกไปหรือว่าอำนาจในการควบคุมร่วมออกไปนะคะก็จะต้องดำเนินการเช่นเดียวกันค่ะนะคะก็คือจะต้องมีการวัดมูลค่านะคะของส่วนได้เสียที่คงเหลืออยู่เนี่ยด้วยมูลค่ายุติธรรมนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะสอดคล้องกับตัว ไอ เอฟ อาร์ เอส เบอร์เก้าที่กำหนดว่าจะต้องมีการวัดมูลค่าของสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยนะคะด้วยมูลค่ายุติธรรมนะคะแล้วก็จะต้องมีในเรื่องของการรับรู้กำไรจากการขายนะคะแล้วก็จะต้องมีการ reclassify หรือว่าการจัดประเภท โอ ซี ไอ ใหม่ด้วยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นข้อกำหนดนะคะของฉบับที่ยี่สิบแปดนะคะเวลาที่มีการสูญเสียอิทธิพลออกไปอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ทีนี้เนี่ยประเด็นที่เราจะคุยกัน นะคะอันนี้คือ โอ ซี ไอ นะคะที่ที่ที่จะต้องมีการจัดประเภทรายการใหม่นะคะประเด็นที่เราจะคุยกันคืออย่างนี้ค่ะนะคะ สมมุติว่าให้ให้มองอย่างนี้นะคะ เราเป็นบริษัทกอไก่ นะคะเราเป็นบริษัทกอไก่เนี่ยเราเป็นบริษัทใหญ่ เรามีบริษัทย่อยขอไข่แล้วเราเอาบริษัทย่อยขอไข่ของเรานั้นเนี่ยขายให้กับบริษัทร่วมคอควาย ซึ่งทำให้เราเนี่ยสูญเสียการมีอำนาจควบคุม นะคะเราเราสูญเสียอำนาจควบคุมบริษัทย่อยไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตามมาตรฐานนะคะเรื่องของการจัดทำงบการเงินรวมเนี่ยกำหนดไว้เลยว่าถ้าเป็นแบบนี้จะต้องบันทึกกำไรขาดทุนจากการขายที่เมื่อกี้เราคุยกันถูกไหมฮะนอกจากจะมีกำไรขาดทุนจากการขายแล้วเนี่ยจะมีกำไรขาดทุนจากการวัดมูลค่าใหม่นะคะของส่วนได้เสียที่คงเหลืออยู่แล้วก็จะมีกำไรขาดทุนที่เกิดขึ้นจากการจัดประเภทรายการ โอ ซี ไอ ใหม่ด้วย นะจะมีกำไรขาดทุนทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะคะแต่ ฉบับที่ยี่สิบแปดนะคะยี่สิบแปดใหม่นะคะถ้าหากว่าเป็นอันเดิมเนี่ยจะเป็นตัว เอส ไอ ซี เบอร์สิบสามนะคะตัว เอส ไอ ซี เบอร์สิบสามเนี่ยนะคะหรือว่าฉบับที่ยี่สิบแปดใหม่เนี่ยนะบอกว่าถ้าหากมองในแง่ของบริษัทร่วม นะคะและการร่วมค้า นะคะบริษัทร่วมและการร่วมค้านะคะ ถ้าหากว่าผู้ลงทุนนั้นเนี่ยนะคะเอาสินทรัพย์นะที่เรียกว่า non monetary asset เนี่ยไปลงทุน นะคะแบบนี้เนี่ยนะตัวกำไรขาดทุนที่เกิดไปลงทุนหรือไปขายก็สุดแล้วแต่เนี่ยนะคะตัวกำไรหรือขาดทุนนั้นเนี่ยไม่อนุญาตให้บันทึกเต็มจำนวนนะคะจะบันทึกกำไรขาดทุนได้เฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับนะผู้ลงทุนรายอื่นแต่ในส่วนที่เป็นกำไรที่เกิดขึ้นกับคนที่เกี่ยวข้องกันนะคะไอ้แบบนี้เนี่ยเขาไม่ให้บันทึกเพราะว่าเป็นกิจการที่มีความเกี่ยวข้องกันให้ defer กำไรนั้นออกไปก่อนให้ตัดนะคะเลื่อนการรับรู้กำไรนี้ออกไปก่อนจนกว่าจะมีการขายให้กับบุคคลภายนอกแล้วจริง ถ้าจะมองกันง่ายๆนะคะถ้าจะมองกันง่ายๆก็คือว่า เหมือนกับว่าอันนี้คือ downstream upstream นะคะหลายคนคงจะคุ้นเคยกับคำว่า downstream upstream มองงี้นะคะว่าถ้าสมมุติว่าเป็นการขายแบบ downstream upstream ก็ได้ก็สุดแล้วแต่นะจะ up หรือจะ down ก็ได้แต่ถ้าเป็นการขายสินทรัพย์ธรรมดาสมมุติขายที่ดินเอาง่ายๆนะคะสมมุติขายที่ดินเนี่ยถ้าเรานะคะขายที่ดินให้กับบริษัทร่วมถ้าเราขายที่ดินให้กับบริษัทย่อยสมมุติว่ามีกำไรทั้งหมดหนึ่งร้อยบาท ถามว่าเรารับรู้กำไรได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทไหมคะ ไม่ได้ถูกไหมเพราะว่านะคะเรานั้นเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับบริษัทร่วมเรามีความเกี่ยวข้องกับบริษัทย่อยถูกไหมคะงั้นกำไรในส่วนที่เกี่ยวข้องกับส่วนได้เสียที่เรามีในบริษัทร่วมหรือขออภัยค่ะบริษัทร่วมหรือว่าการร่วมค้าก็สุดแล้วแต่เนี่ยจะต้องมีการเลื่อนการรับรู้ออกไปก่อนนะคะเลื่อนไปถึงเมื่อไรเลื่อนไปถึงนะคะ ขณะที่เรานั้นเนี่ยได้มีการขายตัวสินทรัพย์นี้ออกไปให้กับบุคคลภายนอกแล้วจึงจะสามารถบันทึกรับรู้กำไรในส่วนนี้ได้ งั้นตรงนี้ก็ลักลั่นกันอยู่ นะนึกภาพอีกทีนึงนะคะนึกภาพอีกทีนึงนะคะ นะคะถ้ามองในฉบับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงบการเงินรวมหรือฉบับที่สิบ นะคะฉบับที่สิบนะคะเขาบอกว่าเมื่อไรก็ตามที่คุณสูญเสียอำนาจในการควบคุมบริษัทย่อยไป ซึ่งกรณีนี้ใช่เพราะคุณเอาบริษัทย่อยเนี่ยขายให้กับบริษัทร่วมคุณเอาบริษัทย่อยของคุณขายให้กับการร่วมค้างั้นสูญเสียอำนาจในการควบคุมแน่นะคะ ฉบับที่สิบเนี่ยบอกว่าให้รับรู้กำไรขาดทุนเต็มจำนวน นะคะแต่ถ้ามองอีกมุมนึงคือมองจากมุมของบริษัทร่วมมองจากมุมของการร่วมค้าเนี่ยเขาบอกว่าอ้าวก็คนขายเนี่ยก็คือผู้ลงทุนซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับบริษัทร่วมซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการร่วมค้านะคะจะบันทึกกำไรเต็มจำนวนนั้นได้อย่างไร นะคะงั้นตรงนี้นะคะไอตัว exposure draft ตรงนี้จะแก้ไข นะคะข้อลักลั่นตรงนี้ค่ะเขาแก้ยังไง นะคะแก้ไขยังไงนะคะงั้นตรงนี้เนี่ยมันจะมีประเด็นอยู่เรื่องว่าเอ๊ะเราควรจะบันทึกกำไรขาดทุนเต็มจำนวนหรือไม่หรือเราจะบันทึกกำไรขาดทุนแค่เพียงบางส่วน นะคะซึ่งมาตรฐานสองฉบับเนี่ยพูดไม่ตรงกันนะคะพูดไม่ตรงกันนะก็เลยมีการเสนอนะคะ งั้นเขากลัวว่าอะไรคะเขาก็กลัวว่า บางส่วนก็จะบันทึกเต็มจำนวนบางส่วนก็จะบันทึกบางเป็น partial recognition นะคะเขาก็เลยบอกงี้ค่ะว่าให้ดูว่า ไอตัวบริษัทย่อยที่เราเอามาขายเนี่ย นะคะเข้าเงื่อนนิยามของคำว่าธุรกิจหรือไม่ หรือตัวสินทรัพย์ที่เราเอามาขายเนี่ยนะคะเข้าเงื่อนนิยามของคำว่าธุรกิจหรือไม่นะคะงั้นคำว่าธุรกิจก็จะมีบทบาทอีกละตรงนี้นะคะคำว่าธุรกิจนะคะจะเข้ามามีบทบาทอีกแล้วนะคะ ข้อสรุปนะคะข้อสรุปเนี่ยนะคะเขาบอกว่างี้ค่ะนะคะดูในสไลด์ที่สิบหกได้เลยนะคะสไลด์ที่สิบหก นะคะสไลด์ที่สิบหกเขาว่างี้ค่ะ ไอ เอ เอส บี เนี่ยนะคะ concluded that แปลว่าเขาสรุปแล้วนะคะเขาสรุปบอกว่าให้มองว่าไอ้สิ่งที่ไอ้ก้อนที่เราเอามาขายบริษัทร่วมเราไอ้ก้อนที่เราเอามาขายส่วนการร่วมค้าของเราเนี่ยไอ้ก้อนเนี้ย เข้าคำนิยามของคำว่าธุรกิจหรือเปล่าเขาไม่สนใจนะคะว่าไอ้ก้อนนี้จะเป็นบริษัทย่อยหรือเปล่า เขาก็มองว่าบริษัทย่อยตรงนี้ก็ถือเสมือนหนึ่งเป็นสินทรัพย์หนึ่งตัวเท่านั้นเอง มองภาพออกไหมคะนะคะเขาบอกว่าถ้าสมมุติเราเป็นผู้ลงทุนเนี่ยนะเราเอาสินทรัพย์มาขายให้กับบริษัทร่วมเราเอาสินทรัพย์มาขายให้กับการร่วมค้าของเราเนี่ย เขาให้มองว่าสิ่งที่เราเอามาขายตรงนี้เข้าเงื่อนนิยามของคำว่าธุรกิจหรือเปล่า เขาไม่สนใจว่าไอ้ก้อนนี้จะเป็นสินทรัพย์กลุ่มสินทรัพย์หรือว่าจะเป็นบริษัทย่อยนะคะ เขาบอกว่าถ้าเข้าเงื่อนของคำว่าธุรกิจให้บันทึกกำไรขาดทุนได้เต็มจำนวน นะคะคือถ้าเราเอาก้อนธุรกิจเนี่ยมาขายให้กับบริษัทร่วมนะเอาธุรกิจตรงนี้มาขายให้กับการร่วมค้าของเรานะคะเราสามารถบันทึกกำไรขาดทุนได้เต็มจำนวนไม่ต้อง defer เลยนะคะมีกำไรหนึ่งร้อยบาทบันทึกได้ทันทีหนึ่งร้อยบาทนะถึงแม้ว่าเราจะขายให้กับนะคะคนที่มีความเกี่ยวข้องกับเราก็ตามนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเปลี่ยนไปสมัยก่อนไม่ได้เนาะนะคะ แต่ถ้าหากว่าไอ้ก้อนที่เราเอามาขายเนี่ยไม่เข้านิยามของคำว่าสินทรัพย์ขออภัยค่ะไม่เข้าคำนิยามของคำว่าธุรกิจ แบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะเขาจะบอกว่าให้บันทึกกำไรขาดทุนได้เพียงบางส่วนก็แปลว่ากำไรขาดทุนที่เกิดขึ้นจากคนกันเองกิจการที่เกี่ยวข้องกันนะเนี่ยนะคะจะต้องมีการเลื่อนการรับรู้ออกไปก่อนจนกว่าจะมีการขายสินทรัพย์ก้อนนี้ต่อออกไปให้กับบุคคลภายนอกนะคะงั้นข้อกำหนดก็เลยเป็นแบบนี้ ทีนี้เนี่ยนะคะเเขาบอกว่าข้อกำหนดตรงนี้เนี่ยจะนะคะปรับใช้ทั้งในส่วนของ upstream แล้วก็ downstream transaction ด้วยนะคะนะคะงั้นต้องดูก้อนที่ขาย นะเขาไม่สนใจแล้วว่าคุณขาย subsidiary หรือคุณขายอะไรคุณตอบให้ได้ว่าก้อนที่คุณขายเนี่ยนะคะเข้าเงื่อนนิยามของคำว่าธุรกิจหรือไม่นะคะทีนี้เนี่ยนะคะเราลองมาดูตรงนี้สรุปออกมาเป็นตารางให้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแวบหนึ่งอ่ะตรงนี้นะคะเราลองมาดูตรงนี้นะคะตรงนี้จะจะเห็นง่ายหน่อยนะคะ สรุปออกมาเป็นตารางให้งี้ค่ะนะคะ ถ้าสมมุติว่าบริษัทกอไก่ นะคะ ขายบริษัทย่อยของตน ให้กับบริษัทร่วมของตนหรือขายให้กับการร่วมค้าของตน นะคะ ถ้าสมมุติบอกว่าบริษัทย่อยตรงนี้ มันเข้าเงื่อนนิยามของคำว่าธุรกิจ ให้บันทึกกำไรขาดทุนที่เกิดขึ้นได้เต็มจำนวน แต่ถ้าหากบริษัทย่อยที่ขายไปนั้นเนี่ยไม่เข้าเงื่อนนิยามของคำว่าธุรกิจตามฉบับที่สามเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าแบบนี้เนี่ยไม่อนุญาตให้บันทึกกำไรขาดทุนได้เต็มจำนวนแต่จะนะคะบันทึกได้เพียงแค่บางส่วนเท่านั้น นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าตรงนี้ให้ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวจะเล่าว่า comment letter ที่กลับมานั้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะหมายถึงว่าทางยุโรปว่ายังไงญี่ปุ่นว่าอย่างไรหรือ Big Four ว่าอย่างไรนะคะอ่ะอีก อีกบรรทัดหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของการขายสินทรัพย์อื่นๆนะคะนะการขายสินทรัพย์อื่นๆที่ไม่ใช่บริษัทย่อยเนี่ยนะคะงั้นเราเอาสินทรัพย์อื่นๆมาขายให้กับบริษัทร่วมของเราเอาสินทรัพย์อื่นๆมาขายให้กับการร่วมค้าของเราก็เช่นเดียวกันเขาก็บอกว่าให้มองว่าไอ้สินทรัพย์อื่นๆเนี่ยไอ้ก้อนตรงนี้ก้อนของสินทรัพย์กลุ่มของสินทรัพย์ตรงนี้เข้าเงื่อนนิยามของคำว่าธุรกิจหรือเปล่า ถ้าเข้าเงื่อนนิยามของคำว่าธุรกิจให้บันทึกกำไรขาดทุนเต็มจำนวนแต่ถ้าหากไม่เข้าเงื่อนนิยามของคำว่าธุรกิจนั้นเนี่ยให้บันทึกกำไรขาดทุนเพียงบางส่วน นะคะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่า นะเอ่อ comment letter ที่กลับมาเล่างี้เลยดีกว่านะคะกระโดดข้ามเล่าไปเลยนะคะข้ามช็อตไปเลยว่า comment letter ที่กลับมาเนี่ยนะคะก็บอกว่าหนึ่ง นะคะณขณะนี้มาตรฐานการบัญชีนะคะยังไม่ได้ให้นิยามของคำว่าธุรกิจอย่างชัดเจนเท่าไหร่นักและไม่มีตัวอย่างเลยนะคะที่อยู่ในมาตรฐานว่าอันนี้ใช่นะคะเข้าเงื่อนของคำว่าธุรกิจอันนี้ไม่เข้าเงื่อนของคำว่าธุรกิจซึ่งก็จะทำให้แต่ละส่วนแต่ละฝ่ายนั้นเนี่ยตีความได้สารพัดนะคะก็ไม่ได้แก้ปัญหาในเรื่องของการลักลั่นที่เกิดขึ้นความลักลั่นที่เกิดขึ้นในทางปฏิบัตินะคะ อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะคะที่ หลายๆหลายๆหน่วยงานองค์กรพูดถึงเลยเนี่ยนะคะก็คือว่า มีด้วยหรือ ที่ มันเป็นบริษัทย่อยแต่ไม่ใช่ธุรกิจ ลองนึกภาพนะคะ นะคะสมมุติเราเอาบริษัทย่อยของเราเนี่ยมาขายให้กับบริษัทร่วม ไอ้ก้อนที่เรียกว่าบริษัทย่อยเนี่ยเป็นไปได้หรือว่ามันไม่เข้านิยามของคำว่าธุรกิจ ถูกไหมคะน่ะฉะนั้นแล้วเขาพูดถึงกรณีไหนเขาพูดถึงกรณีนี้ถูกไหมคะ ว่าเป็นไปได้หรือนะคะลองนึกถึงสภาพความเป็นจริง แล้วลองนึกว่านะคะ การที่เราจะมีบริษัทย่อยได้เนี่ย นะคะเขาบอกเลยว่าต้องเป็นการซื้อธุรกิจ แล้วมีความสัมพันธ์เกิดขึ้นแบบบริษัทใหญ่บริษัทย่อยถูกไหมคะบริษัทใหญ่ต้องสามารถควบคุมการดำเนินงานของบริษัทย่อยได้งั้นก่อนที่มันจะเข้ามาเป็นบริษัทย่อยเราเนี่ยเขากำหนดเลยว่าจะต้องมีการรวมธุรกิจเกิดขึ้นแปลว่าไอ้บริษัทย่อยที่เราซื้อเนี่ยมันต้องเข้านิยามของคำว่าธุรกิจก่อนไม่งั้นเราไม่เรียกบริษัทย่อยจริงไหมคะตอนที่มันเราได้มาเนี่ย สมมติว่าตอนที่เราเริ่มต้นมีความสัมพันธ์กับกับบริษัทย่อยเนี่ยถ้าเราซื้อกลุ่มสินทรัพย์ไม่เรียกบริษัทย่อยถูกไหมฮะเราต้องซื้อธุรกิจเข้ามาอย่างนี้จึงจะเรียกว่าเป็นบริษัทย่อย แล้วทำไมตอนเราขายออกไปเนี่ยเอาไอ้ก้อนบริษัทย่อยเนี่ยขายออกไปให้กับบริษัทร่วมขายออกไปให้กับการร่วมค้าเนี่ยมันเป็นไปได้ด้วยหรือว่ามันจะไม่เข้าคำนิยามของคำว่าธุรกิจ นะคะซึ่งตรงนี้ไอ้ตัว exposure draft ตรงนี้ก็ไม่ได้ให้ตัวอย่างว่ากรณีแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรได้บ้างในทางปฏิบัตินะคะก็เลยนึกเล่นๆว่าสงสัยเนี่ยนะฮะจะไล่พนักงานออก <laughs> นะคะไล่พนักงานออกนะให้ให้มันเหลือ เหลือโล่งๆนะคะคือคือทำให้ไอ้ตกคำนิยามของคำว่าธุรกิจอย่างนี้หรือเปล่าก็คือเหมือนกับขายตัวกลุ่มของสินทรัพย์แทนนะคะซึ่งตรงนี้ไอ้ตัว exposure draft เนี่ยไม่ได้พูดถึงอย่างละเอียดนะคะงั้นตัว comment letter ที่กลับมาเนี่ยก็จะไปตีในจุดตรงนี้ค่ะว่า ตกลงเนี่ย นะคะมันเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่นะคะแล้วก็คือคืออย่างอย่างอย่างบางอย่างยุโรปเนี่ยนะเขาเขียนชัดเลยนะคะว่า คุณต้องยกตัวอย่างว่ากรณีที่คุณเห็นว่าเป็นปัญหาแล้วเกิดขึ้นแล้วจริงเนี่ยเช่นอะไรเพราะว่าทางเขาเนี่ยนึกไม่ออกนะคะว่าเอ๊ะ มันเป็นไปได้ด้วยหรือว่าเราเรียกว่าบริษัทย่อยถ้าบริษัทย่อยเนี่ยแปลว่ามันต้อง operate ใช่ไหมคะต้องเป็นกลุ่มของธุรกิจเนี่ยนะคะแล้วทำไมเวลาที่เราเอาไอ้ตัวบริษัทย่อยมาขายมันถึงไม่เข้าเงื่อนของคำว่าธุรกิจ ทีนี้เนี่ยก็มีดีเบตกันนะคะว่าคำว่าธุรกิจกับคำว่าบริษัทย่อยเนี่ยอันไหนมันใหญ่กว่ากัน คือบริษัทย่อยต้องเป็นธุรกิจเสมอ อย่างนี้หรือไม่นะคะงั้นตรงนี้ก็ยังมีมีข้อที่เรียกว่าหลายส่วนหลายฝ่ายเนี่ยนะคะไม่ค่อย เห็นด้วยเท่าไหร่นะคะ แต่ไม่เห็นด้วยในเชิงว่า เกิดขึ้นจริงไหมในทางปฏิบัติแล้วก็ไม่เห็นด้วยในเชิงที่เรียกว่า คำนิยามของคำว่าธุรกิจนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ชัดเจนนะคะงั้นถ้าประกาศออกมาใช้แล้วปุ๊บเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาในทางปฏิบัติมากขึ้นไปกว่าเดิมก็ได้นะคะแต่บางส่วนเขาก็เห็นด้วยนะคะบอกว่าเอออันนี้ น่าจะเป็นการแก้ไขนะคะข้อลักลั่นของไอ้ตัวฉบับที่ยี่สิบแปดกับฉบับที่สิบเนี่ยได้ได้ดีขึ้นนะคะงั้นตรงนี้เนี่ยในส่วนของ สภาวิชาชีพของเราเองเนี่ยนะคะก็จะต้องมีการตอบกลับนะคะว่าเรานะเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร ค่ะ นี่ก็เล่าให้ฟังนะคะว่า คือตรงนี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่ามันเป็นประเด็นนะคะว่า ในทางปฏิบัติเนี่ยมันอาจจะมีกรณีเฉพาะบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดความลักลั่นในทางปฏิบัตินะคะมาตรฐานการบัญชีก็ออกมาเพื่อแก้ไขเป็นจุดๆไปเรียกว่าเป็น limited scope นะคะเชิญค่ะ
ครับอาจารย์อธิบายอีกครั้งสรุปอีกครั้งได้ไหมครับว่าตกลงแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราขายเราขายธุรกิจให้นะครับให้เรารับรู้กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งก้อน
ค่ะไม่ว่าธุรกิจนั้นจะเป็นตัว subsidiary หรือไม่ก็ตาม
แต่ได้ subsidiary หรือ asset แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ธุรกิจจะรับรู้เป็น partial ใช่ไหมครับคราวนี้คราวนี้สรุปอีกครั้งได้ไหมครับว่าทำไมธุรกิจถึงรับรู้ได้เต็ม
ใช่ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดไม่ใช่ธุรกิจถึงรับรู้แค่ partial อีกครั้งหนึ่ง
คือตรงนี้เนี่ยนะเขามองว่าถ้าหากว่าเราสูญเสียอำนาจในการควบคุม ไปเนี่ยนะคะก็คือเราขายไปทั้งก้อนธุรกิจเลยนะคะแบบนี้เนี่ยนะคะก็ถือว่า สามารถรับรู้กำไรขาดทุนได้เต็มจำนวนจริงๆอันนี้เนี่ยมันเอา concept ของไอ้ตัว ไอ เอฟ อาร์ เอส เบอร์เบอร์สิบเนี่ยมามาจับค่ะ
โอเคนะครับก็คือดูเรื่องราวของการสูญเสีย control นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสอง สอง อี ดี นะครับที่พูดจบไปแล้วนะครับท่านอาจารย์อรพันธ์ก็ได้อธิบายเหมือนกับจะเป็นจริงๆก็เรื่องเดียวกันนะฮะแต่มันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกันนะครับ draft แรกที่คุยกันไปนะยังจำได้ใช่ไหมครับอันนั้นคือเรื่องราวของการที่เราเนี่ยไปนะฮะไปได้ตัว joint operation มานะครับพอได้ joint operation มาเนี่ยนะครับคำถามก็คือเราจะบันทึกสิ่งที่เราไปซื้อเข้ามาเนี่ยยังไงมันก็มีอยู่สองกรณีก็คือ business กับไม่ใช่ business นะครับถ้าไม่ใช่ business ปั๊บเราก็จะบันทึกสินทรัพย์นั้นเป็นก้อนๆนะฮะตามมาตรฐานที่มันเกี่ยวข้องอย่างเช่นเบอร์สิบหกก็ไปบันทึกตามเลยครับตัว พี พี อี นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น business ปั๊บอาจารย์อรพันธ์ก็บอกว่าอันนี้เนี่ยนะก็ต้องใช้ตามนิยามของเบอร์สามนะครับก็ต้องไปบันทึกตัวสินทรัพย์ที่ได้มาแต่ละชิ้นเสมือนหนึ่งว่ามันเราไปซื้อ subsidiaries นะครับก็จะบันทึกสินทรัพย์มีหนี้สินก็บันทึกเข้ามาแล้วก็มีการกระจายบันทึก goodwill นะครับแต่ประเด็นที่อาจารย์ฝากเอาไว้ก็คือแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่านิยามของคำว่า business ตามเบอร์สามนั้นมันถูกต้องชัดเจนแล้วหรือยังนะครับแล้วก็มาเบอร์ draft เมื่อกี้นี้ที่พูดถึงก็คือเราก็จะมีตัว investor นะครับที่มีการขายนะครับขายสินทรัพย์โทษนะครับขายสิ่งสิ่งหนึ่งแล้วกัน asset ที่เขาเรียกนะครับแต่ asset ตัวนี้ไม่ได้ขายให้ให้คนอื่นไกลเลยขายให้ญาติกับเราญาติของเราก็คือตัว joint venture หรือไม่ก็ associates นะเพราะฉะนั้นประเด็นของการขายเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่ากำไรจากการขายเนี่ยมันควรจะรับรู้กำไรหรือขาดทุนจากการจำหน่ายเนี่ยควรจะรับรู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นะครับหรือควรรับรู้แค่ partial นะครับประเด็นก็อยู่ที่ว่าเราขายสินทรัพย์ไปสินทรัพย์ที่เราขายเนี่ยเป็นตัว business หรือไม่ใช่ business ถ้าเป็น business เราก็รับรู้ได้ทันทีนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเราหมดสูญเสียอำนาจการ control แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ปั๊บเราก็รับรู้เป็น partial นั่นเองนะครับอันนั้นคือเป็นสาระสำคัญของสอง draft นะครับ หรือของผมแล้วนะฮะนะฮะอันนี้ก็ ตั้งค้างจ่ายมาตั้งแต่ตอนเช้านะฮะ